ค่ะ
ค่ะ
บัคเสื้อผ้า
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตชายผ้าซิลผ้าโพลีนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน
ค่ะ
ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ ค่ะ ราคา หกพัน บาทจำนวน สองร้อย ตัวบวกลบค่ะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สามสิบ บาทจ้า
ประมาณการก่อนนะคะลูกค้าค่ะประมาณ สามสิบ บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะได้สินค้าเกรด A ไปเลยนะคะลูกค้าค่ะได้ทั้งหมดนี่เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้แบรนด์บอสไปด้วยลูกค้าค่ะต้นทุนสามสิบ
ป้า
บาทนะคะที่สำคัญมีแค่กระสอบนี้ไหมคะพี่นาง
ใช่แล้ว กระสอบนี้เหรอคะ
มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะลูกค้าจ๋า
ป๊าดลูกค้าใครที่ดูรีวิวอยู่นะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ
จ้ะ เท่านั้นเท่านั้น
ได้ตามรีวิวนี้เลยลูกค้าในราคา หกพัน บาท เมื่อกี้เจอโคลัมเบียไปด้วยลูกค้าจ๋า
ถูกต้องค่ะ อ่าเจอบอสไปด้วยนะคะ
ป๊า ดต้นทุนสามสิบ บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าโดยประมาณการนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเนี่ยเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดนะคะลูกค้าค่ะโอ้ยออกเสียงสำเนียงกับบ๊อเป๊ะแล้วนะคะ
สำเนียงที่ถูกต้องนะคะ
ไม่น่าจะถูกต้องพี่นางค่ะ
อ่ะ ไม่น่าจะถูกต้องใช่ไหมคะ
โอ้ยนะคะ
หลากหลายแบรนด์นะคะอยู่ในนี้หลากหลายแบรนด์ยี่ห้อเป็นเสื้อเชิ้ตคุณผู้ชายลูกค้าจ๋าไซส์ของเขาจะคละไซส์มาเลยอยู่ประมาณไซส์
จ้ะ ถูกต้องค่ะ
M ไซส์ L นะคะลูกค้าจ๋าแขนสั้นมีมาแขนยาวมีมาค่ะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าบางเบาใส่สบาย
ใช
เหมาะมากกับช่วงฤดูนี้ลูกค้าจ๋า
่ ถูกต้องค่ะ
summer นี้ลูกค้าจ๋าป้าเสียงพัดลมข่อย
ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าสามสิบบาทเท่านั้นต้นทุนต่อตัวสามสิบบาทเท่านั้นจ้า
จ้ะ กระสอบนี้กระสอบนี้ราคา หกพัน บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะได้ประมาณสองร้อยตัวเนาะ
ค่ะ ใช่แล
สองร้อย ตัว้บวกลบนะคะลูกค้าค่ะที่สำคัญมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ว ค่ะ
ให้ด่วนให้เร็วให้ไวเลยลูกค้าค่ะใครจะได้เป็นเจ้าของนะ
ค่ะ ฉันน่ะสิ
จะ จะไปจังหวัดไหนนะ
พี่ว่าน่าจะไปภาคกลาง
สุรินทร์ค่ะพี่นาง
อุ๊ยเขารู้ได้ไงว่าพี่เป็นคนเขมร
จะไปสุรินทร์ค่ะพี่นางค่ะ
ไม่ใช่อุ้ยไปได้ทุกจังหวัดลูก้ค้าไปได้ทุกจังหวัดลูกค้า
ได ได้ทุกจังหวัด แต่ว่าสำคัญคือมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวลูกค้าจ๋า
อ่าแต่นะ
ใครจะได้เป็นเจ้าของนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะลูกค้าจ๋าไปจังหวัดไหนก็ได้แต่ว่ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ อ่า อยากจะไปทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเหลือเกินนะลูกค้าค่ะแต่มีกระสอบนี้กระสอบเดียว
จังหวัดอ่ะ แต่ว่า แต่ว่ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วลูกค้าเหนือใต้อีสานกลางตกตะวันออกได้เหมือนกันนะ
ค่ะ ส่งได้หมดค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
เราส่งได้หมดแต่บางจังหวัดอาจจะต้องนัดรับหรือว่ารับเองที่ขนส่งบ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะส่งถึงที่นะลูกค้าจ๋าต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสามารถสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าอยากดูเป็นสินค้าหมวดไหนอยากดูรีวิวหมวดอะไรนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วจ้า ค่ะ ถูกต้องค่ะ เอาสวยจังเลย
ใช่ค่ะ
สวยจังเลย มีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะคะ ลูกค้าค่ะ เนื้อผ้าก็มีทั้งคอตตอนทั้งผ้าซิลเลยเนาะพี่นางเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ้าค้ามาให้ผ้าบางเบาใส่สบายสบายเลยลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย แต่ชอบต้นทุนนะ
จ้ะ เนาะน่ารักมากเลย
ต้นทุนสามสิบ บาทลูกค้า
ค่ะ
เป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นผ้าซิลผ้าโพลีของเรานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าพี่ว่าพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> พี่ไม่ค่อยชอบตากล้องคนนี้
ตัวย่อได้ไหมพี่นางพิธีการ
ตัวย่อพิธีการ
ตัวย่อ
พี่ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยชอบตากล้องคนนี้เลย
ส่งตัวย่อมาพิธีการนะคะ ไม่ชอบตรงไหนคะพี่นาง
เปลี่ยนจาก พี่ไม่อุ้ยเอา
ทุกตรง
เอาสีมาวงก็ยังพอ
เอาสีทาบ้านมาสาดไปเลยนะคะ
ใช่ พี่ไม่ค่อยชอบตากล้องคนนี้เลย
ลูกค้าบอกไม่ชอบเหมือนกัน
อ่ะหยอกหยอกขำๆลูกค้าจ๋าไม่เครียดไม่ซีเรียสกันเด้ออากาศร้อนนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
พูดเล่นบ้างพูดแซวบ้างพูดหยอกพูดหัวกันบ้างนะคะ
อ่าผ่อนคลายผ่อนคลายคลายเครียดนะคะลูกค้าบอกเครียดกว่าเดิม
ลูกค้าจ๋าไม่มีอะไรมาก ใช่ ค่ะลูกค้าเครียดกว่าเดิม
ฟังไม่รู้เรื่องลูกค้า
ลูกค้าบอกคุยอะไรกัน เธอเป็นใคร
อ่าโอ้นี่เป็นหมวดผ้าซิลผ้าซิลผ้าโพลีนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ เป็นผ้าซิลผ้าโพลีล้วนๆเนาะในกระสอบเนาะที่สำคัญมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวลูกค้าค่ะอ่ะ
ใช่แล้ว
เอ็กเพส
ใช่ค่ะ
เอ็กเพสต้นทุน สามสิบบาท
สามสิบบาท
ต่อตัวเท่านั้
ค่ะ
นลูกค้าค่ะสุดคุ้มมากนะคะ
ป้า ด คุ้มจริงใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้า ซี เค ก็ สามสิบบาทนะลูกค้า
ป้าซีเคเลยเหรอคะพี่ดังคะ
เมนแล้วลูกค้าจ๋า
โอ้โห
ซี เค คาเวนคายก็ สามสิบบาทนะคะ
อ่าถ้าตามช็อปมือหนึ่งแล้วก็บอกเลยหลักพัน
ลูกค้าจ๋า ค่ะ
up
ครับ
หลักพันสองพันสามพันใช่เลยนะคะ
จ้า
แต่ต้นทุนในนี้
ค่ะ
สามสิบบาทเท่านั้
สามสิบบาท
นลูกค้าค่ะสุดคุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าบางเบา ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ
เนาะ
ลูกค้าจ๋าสีพื้นก็มานะ
ค่ะ อุ๊ยทาค้ามาเลย
ลายก็มานะลูกค้าอุ้ยแต่สวยจริงลูกค้า
ถูกต้อง เนาะดูแบบใหม่สะอาดมากอะพี่นางค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ
จ้ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์บริษัทบัคเราเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ามีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ขาดเปื้อนดำนะคะ ลูกค้ามีเจอกระดุมแตกหักเสียหายมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคเรา
อ่าถูกต้อง
ลูกค้าจ๋าอยากมาดูสินค้าจริงที่หน้างานก็ได้นะ
จ้ะ
ลูกค้าบอกว่าเห็นแต่เสียงไม่เห็นหน้า ลูกค้าอยากมาดูหน้าเซลล์ที่บัคเราก็ได้นะ
จ้ะ
แต่ลูกค้าเข้าวันไหนลูกค้าแจ้งเซลล์ก่อนเด้อ
แจ้งก่อนนิดนึงนะคะขอแต่งหน้า
จะได้แบบใช่
ขอแต่งหน้านิดนึงลูกค้าค่ะ
ลูกค้าจะมาวันไหนลูกค้าแบบเกริ่นนิดนึงนะ
แต่ถามว่าแต่งแล้วดีขึ้นไหมก็อาจจะดีขึ้นนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะ
นิดนึง
แต่ขอเวลาหน่อย
คือ ขอเวลา
เราเล่นเราเล่นเข้ามาได้เข้ามาได้ทุก้วันนะคะลูกค้าค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ล้อเล่นเข้ามาได ค่ะ
แต่อาจจะมีพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาเยี่ยมชมที่หน้างานได ค่ะลูกค้าเปิดทุกวันเลยเปิดบริการลูกค้าทุกวันนะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ ถูกต้องค่ะ
มาดูสินค้าจริงก่อนมาดูที่ตั้งบริษัทว่ามีจริงไหมพนักงานคนนี้มีจริงไหมลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยลูกค้าลูกค้าบางท่านบอกว่าเอ่อโทรมาสอบถามว่ามีพนักงานคนนี้จริงไหมลูกค้าลูกค้าจ๋า
อ่า อยู่นี่ค่ะลูกค้าค่ะอ่านในไลน์อาจจะไม่ตรงปกนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะ
อยู่นี่ <laughs> จ้า ไม่ตรงปก
แต่ว่ามีชื่ออะไรบ้างมีชื่อใครบ้างมีกล้วยละหนึ่งมีพี่นางมีน้อ่งน้ำมีพี่มิ้นพี่แอวน้องแพรนะคะมีห่กท่านพนักงานขายนะคะ
ค่ะ คะ ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะนอกเหนือจากชื่อนี้ไม่ใช่พนักงานนะคะ
ไม่มีแล้วนะคะ
ไม่ใช่เซลล์นะ
ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะคะแต่ว่าพนักงานทั่วไปมีอยู่แต่ว่าเซลล์มีแค่หกท่าน
อ่า มีแต่ ใช่ค่ะ
เซลล์มีแค่หกท่านเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้ายิ่งช่วงนี้เนาะพี่มิตรเราเยอะมาก
อ่ามิจฉาช
ใช่ลูกีค้าพี่มิตรเยอะมากนะคะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นนะลูกค้าก็เรียกได้ว่า
พ ค่ะ
safe นิดหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายผ้าซิลผ้าโพลีค่ะลูกค้าจ๋าราคา
ถูกต้องค่ะ อ่า
หกพัน บาทมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะ
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะลูกค้าแต่ว่ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะลูกค้า
ถูกต้อง
หนึ่งคนหนึ่งท่านเท่านั้น
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้ เอฟ ย้อนหลังได้
ได้เหมือนกันค่ะ
โทรมาสั่งก็ได
ได้เหมือนกันค่ะเข้ามารับเองก็ได้จัดส่งก็ได้นะคะลูกค้าค่ะ
้ลูกค้า ทักไลน์มาก็ได้ ก็ได้ ใช่ค่ะลูกค้า หกพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ถูกต้อง
ชอบอ่ะ
คือคุ้มมาก
สวยจริง
ใหม่สะอาดมากอะพี่นางค่ะป้าสวยมาก
ค่ะ สวย
โอ้โหลูกค้าค่ะดูค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ใหม่ๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะแบบสีสันก็มีมานะคะสีดำสีขาวมีมานะคะเป็นลวดลายนะคะก็มีมาลูกค้าค่ะแขนสั้นแขนยาวมีค่ะมาหมดเลยนะคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีคล้ามาเลยค่ะลูกค้าแต่เราไม่ได้ระบุนะว่าจะได้แขนสั้นกี่ตัวแขนยาวกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋ามีคละมาให้อยู่ในนี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
หรือจะเป็นไซส์ M กี่ตัวไซส์ L กี่ตัวอันนี้เราก็ไม่ได้ระบุเช่นกันนะคะ
อ่าไม่ได้การันตีเลยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ย่
ใช ค่ะ
ของหนูเป็นโคคาโคล่า
ป๊าด
โคคาโคล่าก็มีมานะคะป้าสีสัน
ค่ะ
สีสันสดใสขนาดเลยนะคะลูกค้าค่ะสี
ป๊าดสี อย่าใส่ไปตอนเช้านะ
มองเห็นอุ้ย อุ้ยพี่นางอ่ะตอนเช้าขนาดไหนคะ
อย่าใส่ตอนเช้านะ เช้าสั่น
เช้าขนาดไหน
ใช่ เช้าแบบว่าเช้าตรู่
เช้าตรู่มาเลยล่ะคะพี่นางค่ะจะได้เห็นชัดๆนะคะขับขี่มอไซค์อะไรอย่างนี้นะคะไม่อันตรายมองเห็นชัดนะคะ
ใช่เช้าตรู่ อ๋อ อ่า ใช่ ค่ะลูกค้าจะ
นี่นะ
อะไรพี่ก็บอกว่าอย่าใส่ตอนเช้า
อุ้ยสีแดง
อุ้ยสิคู่กันได้เลย
สีแดงแรงฤทธิ์มาเลยป้า
ป๊าด
เซตนี้
เล่นอันสงกรานต์นี้
สีอุ้ยได้เลยเหมาะเลยพี่นาง
ได้เลยเล่นสงกรานต์นี้ลูกค้าสีเจ็บมากลูกค้าใครมองไม่เห็นถ้า
เนาะอุ้ย อุ้ยอยากได้
ถ้าใส่สามสีได้ไหมคะ
อยากได้ไปเล่นสงกรานต์อ่ะ
เนี่ยสามสีเนี่ย
อ่ะอีกสักสีหนึ่ง
ส้มแดง
สักสีหนึ่งแล้วกัน
ฟ้าไหมคะส้มแดงฟ้า
ใช่ค่ะ ป้า
ป๊า
เราก็นั่งซาเล้งแล้วเราก็ไปเล่นสงกรานต์มีหมวกหมวกฟางนิดนึง
ใช่แล้ว หมวกไฟ หมวกชาวนา
มีหมวกฟางนิดนึงนะคะพอดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกสวยนะเซตนี้สีนี้สวยนะ
สวยจังเลยเซตนี้ค่ะ สวยเลยลูกค้าค่ะ
ขอได้ไหมอ่ะ <laughs> ยืมไปเล่นสงกรานต์ก่อน้
ไม่ได พี่นางค่ะต้องให้สิทธิ์ลูกค้าเท่านั้นนะคะ
อ่า ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใกล้เข้ามาแล้วลูกค้าจ๋าวันนี้วันที่ห้ามีนาแล้ว
ห้ามีนาคมนะคะ
ห้ามีนาแล้วลูกค้าจ๋า อีกไม่กี่วันอีกแค่เดือนเนาะเดือนถึงเดือนไหมคะ
ยังไงดี ประมาณหนึ่งเดือน
อ่ะลูกค้าอีกประมาณเดือนนะคะก็จะปิดสงกรานต์นะคะลูกค้าจ๋าสงกรานต์อีกแล้วลูกค้าไปเล่นน้ำกัน
ค่ะ อ่า อีกแล้วเหรอคะ หนูรู้สึกว่าหนูเพิ่งกลับปีใหม่มาเมื่อกี้นะ
ขึ้นกลับปีใหม่ รู้สึกเร็วมากเลยใช่ไหมคะ
จะกลับสงกรานต์อีกแล้วเหรอคะพี่นางคะ
จะ กลับสงกรานต์อีกแล้วนะคะไปไปเล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำนะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ยี่สิบเอ็ดวันนะคะสงกรานต์ยี่สิบเอ็ดวัน
โอ้โห ค่ะ ถูกต้อง เล่นสงกรานต์ยี่สิบเอ็ดวันกันเลยทีเดียวนะคะเปื่อยโมดหนูเปื่อยโมด
เล่นสงกรานต์ยี่สิบเอ็ดวันนะ ใช่ อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะขออนุญาตรีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงฝากลูกค้าติดตามด้วยนะคะสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นงานเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะผ้าซิลผ้าโพลีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ นะคะราคา หกพัน บาทจำนวนสองร้อยตัวบวกลบค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวสามสิบบาทจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถามหรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะมักจะเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ